เรื่องว่านกกระยางเจ้าเล่ห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ใหญ่มากนัก มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่มากมาย ฤดูร้อนน้ำในทะเลสาบจะแห้งขอดมาก ทำให้สัตว์น้ำน้อยใหญ่จำพวกปลาปูเต่าและอื่นๆอยู่อย่างลำบาก ไม่ไกลจากทะเลสาบนี้มีนกกระสาเอ้ยนกกระยาง อาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง เห็นปลาจำนวนมากมายก็คิดออกอุบายจะหาทางกินปลาทั้งหมด ในบ่อนั้น เลยไปยืนข้างทะเลสาบทำท่าเศร้าสร้อยเสื่องซึมอยู่ เจ้าปลาเห็นนกกระยางเป็นเช่นนั้นก็เลยถามว่า เจ้าเป็นอะไรไปทำไมดูเสื่องซึมนัก นกกระยางบอกว่าข้าพเจ้าสงสาร พวกเจ้ายิ่งนัก ในหน้าร้อนน้ำในที่นี้มีน้อยมาก ความร้อนจึงมีมาก ในที่ใกล้ๆนี้มีแหล่งน้ำ ที่มีความอุดมสมบูรณ์กว้างขวาง น้ำก็มากและมีดอกบัวอยู่เต็มสระ ถ้าพวกเจ้าไว้ใจข้าข้าจะพาพวกเจ้าไปทีละตัว ปลาพูดว่าข้าไม่เคยเห็นว่าเจ้าจะมีดี จะดีมีน้ำใจกับปลาเลยเจ้าต้องการกินพวกข้าจนหมดทีละตัวต่างหากละข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก นกกระยางบอกว่าถ้าเจ้าไม่เชื่อ ตัวข้าข้าก็จะพิสูจน์ให้เห็นให้เจ้าได้เห็นว่าข้าบริสุทธิ์ใจ อยากจะช่วยพวกเจ้าจริงๆพวกเจ้าส่งปลาไปดู สระพร้อมกับข้าสิ ปลาตัดสินใจคัดเลือกปลาตะเพียนตัวโตๆอวบอ้วนไปดูสระ นกกระยางพาปลาไปดูสระแล้วก็บินวนไปสามรอบ จึงพาปลากลับมาส่งที่ทะเลสาบดังเดิม กุศโลบายนะในคนฉลาด ต้อนคนโง่ ถึงอาตมาถึงบอกอย่าดีมาก โยมดีมากอะไรก็โลกสวยโลกดีหมดนะครับโยมโดยเฉพาะโยมผู้หญิง คุณจะไม่ทันกุศโลบายพวกนี้ นะครับ พอถึงสระปลาก็เล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ความสวยงามของสระแห่งใหม่ให้ฟัง พวกปลาจึงตกลงในที่จะไปอยู่ที่สระใหม่ทันที ความลำบากมันบังคับเพราะสระมันแห้งขอด นะ วันรุ่งขึ้นนกกระยางก็ฆ่าปลาทีละตัวและกินเสียที่ ต้นไม้ข้างสระนั้น จนปลาปลาหมดสระ นะครับ ในแต่ในสระนั้นยังมีปูอยู่หนึ่งตัว ด้วยความหิวนกกระยางจึงออกอุบายลวงปูไปกิน แต่ปูนั้นฉลาดบอกกับนกกระยางว่า เจ้าตัวใหญ่กลัวว่าเจ้าจะฆ่าไปไม่ไหว เขาบอกว่าข้าตัวใหญ่ ได้อย่างนี้ข้าขอให้ใช้ก้ามปูหนีบคอเจ้าไปแล้วกัน นะ ถึงบอกว่าโยมต้องคิดออกด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อตาม คำพูดลอยลมมานะครับยุทธการการกลยุทธ์กลศึกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะประกันด้าข่าวโฆษณาชวนเชื่อการเมืองต้องใช้ครับ การทหารต้องใช้ นะครับ นกกระยางตอบตกลงทันทีนะปูขอหนีบคอนกกระยางได้เพราะหิวไง อยากกินปลาหมดตาแล้วอ่ะ ต้องมากินปูแล้วอ่ะ พอบินไปถึงที่เดิมที่นกกระยางจะสังหารปลาทั้งหลาย ก็คิดจะวางปูลงกินแต่ปูเห็นก้างปลาที่กองอยู่ใต้ต้นไม้มากมาย แต่นั่นการสังเกตเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะเตือนสติคุณแล้วบอกทำไมต้องมีสติ ตาหูจมูกคุณปิดหมดเลยทวารหกปิดหมดเลยคุณเล็กๆน้อยๆคุณจับพิรุธไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว